สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะเราอยู่ที่ AEY นะคะไม่ได้อยู่ที่ประเทศจีนนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะก็เป็นวันตรุษจีนนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะเอกก็จะมาแนะนำนะคะผู้บริหารของ AEY นะคะของเรานะคะที่พร้อมที่จะดูแลลูกค้าดุจดั่งครอบครัวเพราะว่าเป็นครอบครัวของเอที่เรามาดูแลท่านกันถึงที่นี่นั่นเองนะคะก็คือมีครบหมดเลยนะคะก็คือเป็นญาติของเอเองทั้งหมดนะคะและก็จะมาอัปเดตนะคะกับรถนะคะที่โชว์รูมเรานะคะว่าตอนนี้เราจะมีรถรุ่นไหนที่พร้อมส่งมอบและลงเรือมาแล้วนั่นเองค่ะค่ะเอาละค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะอันนี้ใครคะ
สวัสดีค่ะ ปิกนิกนะคะ เป็นลูกสาวคุณเอ๋ค่ะ ก็เป็นผู้บริหารที่ AEY Auto Import นะคะ ก็ช่วยดูแลทุกอย่างเลย
ค่ะนะคะก็ดูแลทุกอย่างเลยนะคะแล้วคนนี้ล่ะคะคนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำเป็นการส่วนตัวเลยคุณอะไรคะ
ค่ะ
สวัสดีครับไอซ์ครับผม
ค่ะคุณไอ้นี่เป็นอะไรคะ
ไอซ์ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยไอซ์เป็นลูกเขยของคุณเอ๋เองครับ
นะคะวันนี้ก็บอกมาแล้วนะคะว่าเป็นลูกเขยนะคะ
<laughs> ครับ
แล้วคุณไอ้ดูแลส่วนไหนอยู่คะ
จริงๆนะครับไอซ์เนี่ยดูแลในส่วนของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับของ AEY Body and Paint นั่นเองครับ
ค่ะนะคะก็เรามีดูแลกันทุกจุดนะคะใส่ใจดั่งครอบครัวเลยแล้วก็นี่เลยค่ะคุณอ้นอ่ะ
ใช่ครับ
นะคะคุณอ้นก็แนะนำอีกทีหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ ผมอ้นครับ เป็นน้องชายพี่เอนะครับ แล้วก็นั่งในตำแหน่ง จี เอ็ม นะครับ ดูแลก็ จี เอ็ม บอกอยู่แล้วเนาะ General <laughs> นะครับ
ใช่
ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ทุกอย่าง
งาน service งาน training งานฝึกอบรมนะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างครับดูแลหมดเลยนะครับ ช่วยพี่เอนะครับ ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็มานะครับ หลาย ๆ ท่านที่ได้มาเจออ้นนะ อ้นว่า ไม่ผิดหวังนะครับ ดูแลเต็มที่ครับ ดุจเหมือนครอบครัวอย่างที่พี่เอบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะเราดูแลท่านเหมือนครอบครัวแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันตรุษจีนเนาะเป็นวันไหว้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเที่ยวนะคะก็ขอให้ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ
ใช่ครับ
ไม่รู้จะไปไหนนะช่วงนี้ถือว่าเป็นสิริมงคลนะคะในการจองรถนะคะเพื่อเตรียมตัวที่จะเอาเข้าบ้านใหม่นะคะเข้าบ้านของท่านในช่วงปีใหม่จีนนะคะ
ดีเลยฮะ เอาของใหม่ๆเข้าบ้าน
ใช่
นะครับ
นะคะเข้ามาจับจองกันได้เลยค่ะนะคะพรุ่งนี้เนี่ยวันเที่ยวก็พาครอบครัวมาเลือกซื้อรถกับเราได้เลยนะคะต้องพูดก่อนนะคะว่า ตอนนี้สถานะของในเรื่องของเอ่อรถขาดตลาดกันหนักนะคะ จะเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสกันสักประมาณเดือน ห้า ถึงเดือน หก ซึ่งณวันนี้โชว์รูมรถหลายที่ก็เริ่มที่จะไม่มีรถส่งมอบแล้วนะคะแต่ของเราเนี่ยยังพอมีและคาดว่าประมาณเดือน
ใช่ครับใช่ครับ
หก ไปแล้วเนี่ยอาจจะแทบไม่มีเลยนะใครพร้อมก็
โอ้วิกฤตเลย
เข้ามาได้เลยนะคะค่ะแล้วก็ปีตรุษจีนปีนี้เดี๋ยวเราอวยพรกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราพาไปชมรถดีไหม
ครับผม อ่ะ ได้เลยครับเริ่มต้นจากพี่เอเลย
อ่า นะคะก็
ดีกว่านะฮะ
ก็ขอให้นะคะทุกคนนะคะตรุษจีนปีนี้นะคะก็มีความสุขสมหวังนะคะคิดประการสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะขอให้ได้รับอั่งเปานะคะเยอะๆเนาะแล้วอย่าลืมมาซื้อรถกันนะคะค่ะ
ครับผมส่วนอ้นนะฮะก็พอเนี้ยอ้นคิดมานานเลยนะฮะพี่เอ๋ขอเรื่องเดียวนะฮะมีเงินใช้ไม่ขาดมืออ่าพอเนี้ยผมว่าทุกคนชอบ
อ่า ชอบค่ะชอบเอาละค่ะ
นะ นะครับอ่าเดี๋ยวไปที่ปิกนิกนะฮะ
อ่ะปิกนิกค่ะ
ก็สำหรับปิ๊กนะคะ ขออวยพรตอนนี้นะคะ เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ ก็ขึ้นปีใหม่ของตรุษจีนเราแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ใครที่มีปัญหาอะไรปีที่แล้วปีนี้ขอให้เฮงๆปังๆ แล้วก็ผ่านอุปสรรคได้หมดเลย เฮงๆรวยๆค่ะทุกคนค่ะ
ครับผมก็เช่นกันครับก็ปีนี้ก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะฮะในตรุษจีนนี้เนี่ยมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกๆคนครับขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทุกคนนะคะค่ะด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วก็อย่าลืมนะพรุ่งนี้วันเที่ยวนะคะหลายๆคนก็จะไปหาพวกอ่าไปเยี่ยมญาติกันไปไหว้ญาติกันหรือว่าเป็นวันรวมญาติกันนะคะช่วงนี้บอกนิดนึงนะบางคนอาจจะลืมไปนิดนึงนะคะว่าในเรื่องนี้โควิดเนี่ยมันยังไม่จางหายเวลาที่เราไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่นะคะอย่าลืมใส่แมสกันนะคะญาติผู้ใหญ่หรือว่า ญาติผู้ใหญ่ที่แบบชราแล้วหรือคนเจ็บป่วยนะคะเราก็ป้องกันให้ท่านนิดนึงนะคะค่ะเอาละค่ะทีนี้เรามากันเดี๋ยวเรากระจายกันเนาะของใครของมันนะอ่ะเดี๋ยวจะดูซิว่า ญาติคุณเอทั้งหมดเนี่ยแต่ละคนรีวิวรถได้เป็นยังไงบ้างนะคะค่ะอันนี้ก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะฝึกกันนะคะสองคนนี้นะคะผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยวันนี้แม่สวยไหม
สวยมากเลยค่ะ เป็นคุณนายฮองเฮานะคะ <laughs> วันนี้ก็รับบทเป็นลูกสาวคุณนายฮองเฮาค่ะ
ค่ะ
ขอคารวะค่ะ
ค่ะอันนี้ฮองเฮาเอนะคะ ฮองเฮาเอ
<laughs>
แต่รู้สึกว่าเมื่อเช้าครับเห็นก่อนจะเป็นฮองเฮาเนี่ยวิ่งสี่ร้อยเมตรมานะครับ จุดประทัดเสร็จปุ๊บวิ่งมาเปลี่ยนชุดเลยนะครับเนี่ยนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวใครอยากเห็นหางเลขประทัดนะเดี๋ยวเรามีคลิปเดี๋ยวเอาลงให้ดูนะคะมีหางเลขประทัดด้วยเผื่อใครจะซื้อหวย
ได้ครับ
ใช่จะได้เห็นเห็นกันนะคะเอาละค่ะถ้างั้นมาเดี๋ยวขออัปเดตกันก่อนนะคะที่ Porsche เนาะอ่ะปิกนิกยืนคู่กันได้มาลูกมานะ ไอด้วยลูก อ่ะลูกสาวกับลูกเขยนะคะใครที่จะเรียกแม่อดแล้วนะคะกลับมาเรียกพี่เอเหมือนเดิมค่ะ
ยังเรียกได้ค่ะยังเรียกได้ค่ะ
<laughs> ค่ะนะคะสำหรับ Porsche นะคะก็ตอนนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าคันนี้นะคะเป็น Carrera ซึ่งขายแล้วอ่ะให้ปิกนิกถือเอาสะบัดลูกสะบัดสวยๆนี่นะคะก็ Carrera ตอนนี้นะคะรถเราเนี่ยไม่มีแล้วนะจะมีเป็น Carrera โฟร์ เอส มือสอง หนึ่งคันนะคะที่ยังเป็นรถป้ายแดงอยู่นะคะสีฟ้านะคะยังขายได้นะคะแล้วก็ที่มาถึงท่าเรือแล้วนะคะจะเป็นทาก้านะคะเป็นทาก้า โฟร์ เอส นะคะ Full Option แน่นๆสี Cayenne นะคะหนึ่งคันและเป็นสีแดงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ สีแดงค่ะ
อีกหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
นะคะสนใจยังไงทักมาได้นะคะเดี๋ยวให้ฝ่ายขายส่งรูปและรายละเอียดเข้าไปให้นะคะพร้อมด้วย Cayenne นะคะ Cayenne coupe เนี่ยเรามีสีอะไรคะลูก
เรามีสีเคเอ่อสีเครยอนใช่ค่ะ
Cayenne อ่า Cayenne เบาะแดง
ใช่ค่ะ
ถึงท่าเรือน่าจะเดือน
ประมาณเดือนหน้า
เดือนหน้านะคะ
ค่ะ
มีมาประมาณสองคันนะคะค่ะนะคะถ้าถ้าเป็น Cayenne Coupe นะคะแล้วก็ Panamera นะคะเรามี Executive นะคะสีอะไรคะลูก
ค่ะ เอ่อจำไม่ได้อะคุณเอ <laughs>
เคยอนค่ะนะคะ อ่าเป็น Cayenne ทั้งคู่นะคะแล้วก็เป็นตัวช่วงสั้นหนึ่งคันนะคะช่วงยาวหนึ่งคันนะคะสำหรับ
ค่ะ
Panamera แล้วเราก็มีเป็น Taycan ใช่ไหม
เดี๋ยวครับพี่เอ๋ Panamera เนี่ยได้ตัวแพลตินัมมา
ใช่ใช่มีมาอย่างละคันนะคะแล้วก็มี
อ้าว
Taycan เป็น โฟร์ เอส ป่ะ
Taycan จะเป็น
คอส
โฟร์ เอส ด้วยพี่เอ๋และเป็น
อ่า
Cross Turismo ด้วยนะครับ
ค่ะนะคะก็จะมี Taycan ด้วยนะคะแล้วก็ก็มีเท่านี้ละค่ะนะคะหมดล็อตนี้ก็คาดว่าปลายปีไม่รู้จะได้อีกไหมเพราะเราอะสั่งไปเยอะนะคะแต่ว่าโดนแบบว่าโดนยกเลิกเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้มันยังไม่เข้าที่นะคะก็คือล็อตนี้ถ้าใครได้ก็คือได้ไปเลยนะคะหมดล็อตนี้ก็คาดว่าปลายปลายปีนะถึงจะมีมาอีกนะคะค่ะนี่ก็คืออัปเดตสต็อกของ Porsche ค่ะเอาละค่ะอันนี้ใครคะคันนี้ค่ะอ่ะคุณปิ๊กอ่ะดูซิน้องปิ๊กนิกเป็นยังไง
คันนี้นะคะเป็น Corvette Stingray นะคะ ก็ตอนนี้เราจัดแคมเปญนะคะ มีคันหนึ่งนะคะที่จัดแคมเปญอยู่แค่เก้าล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะนะคะสีแดงนะ
ใช่ เป็นสีแดงแรงฤทธิ์เหมาะกับตรุษจีนมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะนะคะเอาละค่ะอ่ะไปต่อค่ะ
ค่ะ ใครเอ่ย เป็น Mustang เนาะ
อ่ะเบนซ์ก่อนเลยไอซ์อ่ะไอซ์เลย
อ่ะเบนซ์ จีสี่ร้อยก่อน
ครับมาเลยครับเชิญครับ มาดูรถวัยรุ่นดูไบนะฮะก็ตอนนี้เนี่ย
วัยรุ่นดูใบหรือดูดใบ
เขาเรียก <laughs> ดูไบดูไบ
อ๋อโอเค
คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมว่าตอนนี้เนี่ยที่โชว์รูม เอ อี วาย เราเนี่ยน่าจะมี Benz จี สี่ร้อย อยู่เนี่ยเยอะที่สุดเลยนะผมว่านะฮะตอนนี้เรามีอยู่กี่คันนะปิกนิก
มีอยู่ห้าคัน
ห้าคันนะครับตอนนี้พร้อมส่งมอบแต่ว่าคุณเอ๋เนี่ยมี โปรโมชั่นพิเศษนะครับ สอง คัน สีขาวและสีดำนะครับ ที่พร้อมส่งมอบในราคา สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะก็
จัดแค่สองคันนะคะ
แค่ สอง คัน แค่ สองคัน
ใช
สี่ขาว หนึ่ง คัน สีดำ หนึ่ง คันนะครับสำหรับ
แล้วก็
ฮะ
ถ้าหมดล็อตนี้หมดห้าคันนี้ บอกก่อนนะว่าถ้าสั่งใหม่ภาษีขึ้นมาแล้วนะคะ
โอ้
ขึ้นมาอีกคันละ ห้า
โอ้โห
ห้าแสนบาทนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ล็อตนี้ไป
ครับ
ต่อให้ไม่ได้แคมเปญก็ถือว่าคุ้ม เพราะถ้าสั่งใหม่นะคะ
คุ้มมาก
รถออกมาใหม่ขึ้นมาอีกคันละ
ห้าแสน
ใช่
ภาษีขึ้นนะครับก็อ่ะมาต่อกันได้เลยครับที่ Mustang อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับมา
ค่ะค่ะ อ่านะนะ อ่าพาชมสีขาวด้วยอ่านะคะคันนั้นออปชั่นแน่นเลย
จะ อ่ะจะมีสี
เราเคยมีไลฟ์ไปแล้วเนาะ
จะมีสีขาวคันนี้มันเป็นสีพิเศษนะครับ ใช่เราจะเรียกว่าสี Magno Edition คือสีเขาจะแบบกึ่งด้านๆหน่อยนะครับ ก็จะมีสีขาว สีดำตัวนี้ก็เป็นดำเมทัลลิกนะครับ คันนั้นก็ดำเมทัลลิกนะฮะ เรามี ห้า คันนะฮะ ก็แวะเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ ที่โชว์รูม AEY Auto Import ของเรานะครับ
โอเคมาต่อค่ะ
ไป ไปดูต่อครับ ไปดูต่อ
เอาละฮะ มาครับ ใครนะฮะ อยากแรงนะฮะ อยากคึก ต้องมาเลยนะพี่เอ๋
อยากแรงเชิญทางนี้
อ่า แต่ถ้าอยาก
ดูดม้าไปโรงพักนะจ๊ะ
โอเคครับ อ่า ก่อนจะไล่มาแต่งเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆไม่รู้นะ ผมก็ตาดีนะ แล้วก็ชอบแกล้งพี่สาวนะ ฮองเฮาอันนี้มาแบบจัดเต็มมากเลยนะ ดูรองเท้าฮองเฮากันหน่อย ดูรองเท้าฮองเฮานะฮะ
นั่น นั่นคือเอกลักษณ์ของคุณเอ๋ค่ะ
อันนี้คือฮองเฮา สองพันยี่สิบสาม ใช่ไหมครับคุณเอ๋
ใช่ค่ะห้องเฮาค่ะห้องเฮาใส่รองเท้าบูทค่ะ
ฮองเฮา heavy metal นะฮะ โอเค มัสแตงเนี่ยต้องบอกก่อน ห้าจุดศูนย์ เนี่ย คันนี้คันสุดท้าย
ขอดูเพื่อนๆในติ๊ก
หมดคันนี้แล้วเนี่ย ไม่รู้จะได้อีกหรือเปล่า
จัดเต็ม
ไม่มีแล้ว ใครหาอยู่ ห้าจุดศูนย์ แล้วบอกเลยสีนี้เป็นสี Yellow Pure สีหายากมากๆ เบาะ Recaro ด้วยนะครับ คันนี้คือสนใจทักทายเข้ามานะครับ แต่ว่าณตอนนี้คนที่กำลังมองหาราคาเริ่มต้นก็คือตัว สองจุดสาม Eco Boost นะครับ เรามีให้จับจองกันเหลืออีกแค่ สี่ คันนะครับ แล้วหมด สี่ คันนี้บอกเลยว่ารออีกยาวนะครับ ใน สี่ คันนี้มีสีแดง สาม คัน จอดอยู่ที่โคราช หนึ่ง คัน และสีส้มใหม่ล่าสุดนะฮะ นี่สีส้มใหม่ล่าสุดเลย สองจุดสาม
แล้วออปชั่นพิเศษด้วยนะคันแดงอ่ะมีเบาะ Recaro แล้วก็ช่วงล่างไฟฟ้า
ใช่ใช่ เบาะ ใช่ฮะ นี่ฮะ เบาะ Recaro นะฮะ แล้วก็ช่วงล่างไฟฟ้านะครับ ทั้ง สาม คันเลย คันที่โคราชก็เหมือนกันนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะ สองจุดสาม Eco Boost สีส้มพิเศษนะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มีคันเดียวใครสนใจราคาเริ่มต้นนะ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท นะฮะ ราคานี้รวมทุกอย่างแล้วใช่ไหมครับพี่เอ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
รวม warranty นะคะ รวมของแถมนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ราคาดีด้วยอ่ะ
อ่า
นะคะ แล้วก็หมดแล้วมีอีกเมื่อไหร่
โอ้ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้เลยครับ
รถมันหายากจริงนะคะค่ะ
หายากมาก
ตอนนี้คุณเอ๋ไม่มีอะไรมากค่ะ
เอาละฮะ
คุณเอ๋โพสสวยๆ
<laughs> เอาละฮะเดี๋ยวไป
นะคะขอบคุณทุกคนเข้ามาทักทายกันเยอะแยะเลย
มาดูMacan กันต่อนะฮะ คันนี้ก็ถือว่าโปรโมชั่นดีมาก
มาค่ะนะคะคันนี้นะคะเป็นสีพิเศษค่ะสีว่าปาปายานะคะเป็นสีส้มมะละกอค่ะเป็นเจ้าจิ๋วของ Cayenne นั่นเองนะคะรุ่นเอ่อ Porsche Macan นะคะซึ่งเราจัดแคมเปญค่ะอยู่ที่หกล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นเองนะคะ
คันนี้ option ดีด้วย
ใช่แล้วรถสีก็สวยข้างใน
เป็นสีใหม่
ใช่แล้วข้างในนะคะเบาะเป็นสีดำและด้ายเป็นสีส้มรับกันกับตัวรถเลยนะคะนี่สวยมาก belt ก็เป็นสีส้มด้วยนะคะสวยมาก
เป็นสี Papaya Metallic นะคะ
ค่ะ
เป็นสีใหม่นะคะ
ค่ะ
เราก็แล้วเรามีสีที่ท่าเรืออีกคันหนึ่งนะ
ค่ะ
เป็นอ่าไทยอ่าเป็น Macan ตัวที
ใช่สีเครยอน
อ่า สีดำค่ะ
เอ๊ะเครยอนด้วย
ทำสต็อกแล้ว
อ๋อ
ทำสต็อกแล้วลืมแล้วนะคะคุณปิกนิก
เบลอแล้ว
ต้องจูนแล้วว่ามั่วทุกสีเลยตอนนี้
จูน กลับไปจูนให้ด้วยนะไอ้คืนนี้กลับไปจูนให้ฉันหน่อยนะหรือว่าไอ้จูนบ่อยก็เลยจำไม่ได้ป่ะ
โอเค
สงสัยจะจูนผิดช่องนะ
กัดลูกชอบ
โอเคโอเค
ค่ะสีดำนะคะที่เป็นMacan
ค่ะ
Tสีดำเบาะแดง
ค่ะ
อ่านะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวต่อไปไปที่
ไอ้อย่าจูนลูกแม่บ่อยนะลูก
จูนผิดช่องไปหน่อยครับโทษที
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวต่อที่รถ Mustang Mach-E กันเลยดีกว่านะคะ
อ่าได้ครับ เมื่อกี้เราดู Mustang เอ่อ EcoBoost กับ ห้าจุดศูนย์ ไปแล้ว คราวนี้สายวาร์ปสายวาร์ปนะครับ เป็น Mustang Mach-E ก็คือไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่ชอบรถยนต์นะฮะ ไฟฟ้าใครที่ชอบเทคโนโลยีนะฮะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย Mustang Mach-E เนี่ยนะครับ เคยได้รับรางวัลนะฮะ เป็นรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลกมาแล้วด้วยนะครับ ก็คันนี้เนี่ยต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ วิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อย เท่าไหร่นะปิกนิก
สามสิบเก้าค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าร้อยสามสิบเก้ากิโล
ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรเลย แล้วก็บอกเลยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยด้วยแรง G ของเขาเนี่ยคือเหยียบปุ๊บไปปั๊บเลยหลังติดเบาะนะครับ
แล้วข้อสำคัญคันนี้จัดรายการลดไปเลย ห้าแสน บาท จากราคา สี่สองเก้า เราไม่ขายเพียงท่านโทรมา เอ๊ะ รายการอะไร
รายการ เอ่อที่
เพียงแค่ท่านโทรมาเอาไปเลยค่ะ
<laughs> คุณเอ๋
สามล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ
พิเศษมากๆเลยครับผม
แล้วขอโทษนะ เป็นรถไฟฟ้าที่เป็น SUV ด้วย
ใช
และ โฟร์ wheel drive
่
อ่าผม
ด้วยนะคะเป็นรถ โฟร์ wheel drive ด้วยนะคะ
ใช่ไหมใช่ไหมปีนี้ก็ขับแรงไหม
ใช่ ใช่ ขับแรงมาก ขับดีมากๆค่ะ
ค่ะ มีจัดรายการสองคันคือสีขาวและสีแดงค่ะ
โอเค สวยมากนะคะ โอ้โห ชุดคุณเอ๋นี่ลากพื้นแล้วเดี๋ยวได้สะดุดนะนะคะนี่ไง
โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่
เอามาเดี๋ยวจับให้ <laughs> ไป
<laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ยเดินท่านี้เดียว
<laughs> คุณนายฮองเฮาของเรา
ค่ะเอาละค่ะ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะสำหรับกองทัพรถตู้Alphardนะคะค่ะสำหรับกองทัพรถตู้Alphardนะคะเรายังมีกันแน่นๆจุกๆกันไปเลยนะคะค่ะก็ท่านใดสนใจนะคะก็ทักกันเข้ามาได้นะคะมีรถพร้อมส่งมอบทันทีนะคะแล้วก็มีสมอทุกคันนะคะค่ะเอางี้ดีกว่าเนาะเราก็มีส่งกันอยู่ตลอดเนาะอ้นเนาะ
จองแทบจะทุกวันเลยพี่เอ๋
ค่ะค่ะนะคะก็ยังพอมีแต่บอกก่อนนะเตือนไว้นิดนึงค่ะว่าถ้าใครที่กำลังมองหาAlphardอยู่ตอนนี้ของเราเนี่ยรถเราเนี่ยมาถึงท่าเรือกันแล้วนะคะประมาณร้อยคันซึ่งอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการทำสมอนะคะพอสมอผ่านปุ๊บเราก็จะเอารถออกนะคะแต่ถ้าถามว่าหมดร้อยคันเนี่ยเราก็คงจะประมูลใหม่แต่ไหนบอกว่ารถในที่ประมูลไม่มีแล้วคืออย่างนี้ค่ะตอนนี้รถใหม่
ครับ
ในที่ประมูล
ครับผม
ไม่มีแล้ว
ขาดแน่นอน
คือตอนนี้ที่ญี่ปุ่นที่เขามีประมูลจะส่วนใหญ่จะเป็นพวกรถที่ใช้แล้วนะคะคือทั้งหมดไอ้ไอ้รถที่เราอยู่ท่าเรือทั้งหมดไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ
แล้วความต้องการของคนยังมีความต้องการอยู่เราก็คงจะต้องเอาเข้ามา
ครับผม
นะคะแต่มั่นใจได้ค่ะว่าถ้าซื้อรถกับเราตอนนี้นะคะในสต็อกร้อยคันเนี่ยเป็นรถใหม่
ครับผม
นะคะเป็นรถใหม่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็นรถที่ใช้งานแล้วและถามว่าท่านจะดูได้ยังไงรถที่ใช้งานแล้ว
ครับผม
ต้องร้องขอใบประมูลจากผู้ขายมันจะมีเลขเครื่องเลขตัวถังบอกและในนั้นมันจะบอกว่าใหม่เท่าไหร่เพราะรถที่ท่านเห็นจริงทั่วไปใหม่อาจไม่ใช่นะคะอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าเป็นของเรานะคะเราชัดเจนแล้วก็ทั้งหมดร้อยคันถึงเวลาที่จะต้องไปประมูลรถที่ใช้งานแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์บอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะค่ะเอาละค่ะอย่าลืมนะแล้วก็พูดก่อน
ได้เลยครับ ครับผม
คาดว่าเดือนหกไปแล้วเดือนหกเดือนเจ็ดไปแล้วAlphardน่าจะขาดตลาดหนักและขาดยาวเพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้วนะคะแล้วรถที่มีประมูลก็คาดว่าแทบจะไม่มีแล้ว
ครับ
ไอเราก็คำนวณว่าร้อยคันเนี่ยเราน่าจะขายกันถึงประมาณเดือนห้าและถึงตอนนั้นถ้าประมูลหาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะพอมันไม่มีรถแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาไม่ผลิตแล้วเหตุผลที่ไม่ผลิตเพราะเขาจะเริ่มผลิตตัวใหม่คือปลายปีนี้นะคะAlphardนะคะจะเริ่มผลิตก็คือปลายปีนี้และมีส่งมอบกันก็คือถึงไทยเนี่ยก็คาดว่าสักประมาณเดือนห้าปีหน้านะคะ
โอ้โห
ราคาจะตกอยู่ประมาณห้าล้านนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยช่วงประมาณเดือน หก เดือน เจ็ด ไปแล้วเนี่ยถึงประมาณเดือน
ครับ
ห้า ปีหน้า อาจจะแทบไม่มีรถขายเลยก็ได้ อันนี้คือวิเคราะห์เองนะคะประเมินเองโดยสถานการณ์ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อรถใช้ตอนนี้ซื้อค่ะ ถึงถึงเวลานั้น ถ้ามันไม่มีรถขายก็คงหาซื้อมือสองมาขายนะ
ก็ต้องออกรูปแบบนั้น
อาจจะต้องไปซื้อมือสองมาขาย ก็หมายถึงซื้อมือสองในเมืองไทยเรานะ
ครับ
เราก็ขายเป็นรถมือสองนะเออไม่ใช่ว่าเอารถมือสองเมืองนอกแล้วมาขายเป็นรถใหม่ป้ายแดง
ครับ ใช่ฮะ
ไม่ใช่คุณเอ๋ค่ะนะคะ อันนี้ใครคะ
ฮองเฮาค่ะ
ห้องเรา
ฮองเฮาค่ะฮองเฮาฮองเฮา
ห้องเงานะฮะ เอาละฮะ พี่เอพูดถึงรถมือสอง
อ่า
หลุดมาหนึ่งคัน
อ๋อใช่เรามีAlphard มือสองหนึ่งคันนั่นไงอ้าวพาชมเลยค่ะ
นี่ นี่เลย นี่เลย หลุดมาหนึ่งคันใหม่ๆเลย เป็นรถที่ออกจาก AEY Auto Import แล้วก็เป็น Top Hybrid นะครับ รุ่น เอส อาร์ ซี วิ่งมา สามหมื่นเจ็ดพัน โลนะฮะ ชุดแต่งรอบคัน สุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ภายในยังไปติดตั้ง Wireless Charger ให้อีกนะครับ ราคาวันนี้ป้ายแดงทะลุ สี่ ล้านขึ้นไปแล้ว
สี่ล้านกว่า
นะครับ คันนี้พี่เอ๋ราคาน่ารัก สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท
เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย
โอ้โห และผ่อนได้ถึง เจ็ดสิบสอง งวด
และรถเนี่ยสามารถตรวจสอบประวัติได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าเป็นรถที่ออกลูกค้าออกจากทางเราไป
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะคะ
แล้วก็ พี ดี ไอ เองกับมือขับเอง เทสเองกับมือ คันนี้การันตีเลยครับ พันเปอร์เซ็นต์ เอาไปนี่จ่ายตังค์ใช้งานได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่า สนใจคันนี้ทักทายเข้ามา และ
ได้
หนุ่มหล่อนะฮะ สายลุยนะครับเจ้าพ่อแห่งออฟโรดนะฮะ
พี่ใหญ่ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับเจ้า Landcruiser เนี่ย VX สามร้อย นะคะ ก็จะเป็นรถที่มีพร้อมส่งมอบได้ทันทีและเป็นตัวท็อปนะคะ ก็คือเป็นรุ่น Sahara
ใช่ครับ เจ็ดที่นั่งครับ
นะคะเจ็ดที่นั่ง Sahara นะคะก็แล้วก็เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ เป็นตัวเบนซินนะคะ มีแค่คันเดียว หมดคันนี้มีอีกเมื่อไหร่ สี่ ปีค่ะ
ที่ญี่ปุ่นน่ะ อ้นไปล่าสุดมายังไม่มีวิ่งกันเลยอ่ะพี่
ค่ะที่ญี่ปุ่น
ไม่มีเลยอ่ะ
ที่ญี่ปุ่นจะเป็นรุ่น V V เอ่อเป็นรุ่น G ตัวท็อปจะเป็นตัว จี อาร์ Sport
จี อาร์ Sport
นะคะแต่ถ้า Sahara นะคะเป็นรถสเปคออสเตรเลียนะคะซึ่งถ้าตัวญี่ปุ่นไม่มันจะสูงสุดแค่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับผม อ่ะครับ
นะคะแต่ตัวนี้ก็ได้สองร้อยกว่าเลยทั่วไป
สองร้อย ใช่ครับ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยหกสิบครับ
อ่าฮะนะคะถ้าตัว Sahara และตัวนี้ก็คือตัวท็อปของเขานะคะมีแค่คันเดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยแล้วก็ถ้า Prado ก็เช่นกัน Prado เนี่ยถ้าหมดคันนี้ก็อีกสองปีเลยค่ะกว่าจะมีรถนะคะช่วงนี้คือรถมันไม่มีเลยแล้วก็คือเหมือนกับโรงงานเขาหยุดการผลิตโดยไม่มีกำหนดด้วยนะคะทุกท่านเอาละค่ะอ้นพาชม Prado เลย
Prado นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องบล็อก สองพันแปดร้อย ซีซี เทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างประหยัดเลย แล้วก็โฉมเนี้ยมีการปรับเปลี่ยนระบบเนี่ยเป็น all change เลยแล้วกัน ถ้าเทียบกับโฉมปี สองพั สิบห้า มันคือ all change เลยนะครับใครซื้อคันนี้ไปนี่คือคุ้มคุ้มแบบ
ไหนแล้วปิ๊กนิกมีความคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้อะอยากจะให้ลูกลองพูดมั่ง
ยัง
อ่ะ
รถคันนี้นะคะรถแบบรถใหญ่มาก โฟร์ wheel นะคะถ้าเกิดขับออกต่างจังหวัดนี่เป็นรถแบบ Family สุดๆเลยค่ะ
ค่ะ
น่าขับมากๆนะคะ
มีแฟนคลับเข้ามาทักเยอะเลยว่าครอบครัวนี้น่ารักสุดๆคุณอุดม
อ๋อ
อ่าฮะขอบคุณมากแล้วก็มีบอกว่า
<chuckles>
Family Working ด้วยนะคะใช่ค่ะก็คือทำงานกันเป็นครอบครัวเพราะเราดูแลลูกค้าดุจดั่งครอบครัวของเราใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะอ้าวไปจบข้างหน้าเลยค่ะ
ใครเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนกันก็แบบ มาชม นะฮะมีทั้งข้อมูลนะครับ
โอ้
<laughs> มีทั้งความหรรษาจากครอบครัวตระกูลอนะฮะ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะเข้ามาอวยพรกันด้วยเฮงเฮงรวยรวยคุณคันชิตคุณจรัญคุณทุกคนเลยนะคะมากันเยอะเลยนะคะวันนี้นะคะคุณยุทธภูมิก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่ไหนคะคุณอ้อน
สำนักงานใหญ่นะครับอยู่รามอินทรากมสิบสี่ใกล้ๆแยกมีนบุรีนะครับ
ค่ะ
มาไม่ยากเลยคือถ้า ง่ายๆครับตรงข้ามกับโรงเรียนเศรษฐบุตรบำเพ็ญสถานีรถไฟฟ้าเศรษฐบุตรบำเพ็ญนี
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็ถ้าโชว์รูมโคราชนะคะจะอยู่ที่ถนนสุขถนนมิตรภาพนะคะเยื้องๆกับเดอะมอลล์โคราชนั่นเองค่ะเบอร์โทรนะคะสามารถติดต่อได้เลยค่ะศูนย์
่
สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 แอดไลน์ แอท เอ อี วาย Auto อันนี้ครอบครัวตระกูลตัวอแต่อันนี้ชื่อปิกนิกเพราะว่า รู้ไหมว่าแม่ตั้งชื่อปิกนิกเพราะอะไร
เออ ก็น่าจะไปปิกนิกอะค่ะใช่ไหมคะ <laughs>
ไม่ ไม่ใช่เอานิกไม่รู้เหรอว่าแม่ทำไมถึงตั้งชื่อปิกนิก
ไม่รู้เลย
ตอนปิกนิกเกิดมาใหม่ๆอ่ะตอนนั้นจำได้เลยว่าพ่อตั้งชื่อนิกว่าแอนลงในลงในใบใบเกิด
ในใบสูเลยใช่
เออพอเห็นใบเกิดปุ๊บตกใจตายแล้วตั้งชื่อลูกว่าแอนชื่อจริงด้วยไอเราก็คือช่วงนั้นก็รอของระแหงกับพ่อเขาอยู่นะคะก็ อุ้มลูกหนี เชื่อไหมตอนปิกนิกเอ่อปิกนิกนี่น่าจะประมาณขวบหนึ่งนี่แม่อุ้มนิกหนีพ่อประมาณ สามสี่ รอบ
อ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราเหมือนกระเตงไปกระเตงมาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นปิกนิกค่ะก็คือกระเตงไปกระเตงมาไม่ใช่ว่าเกิดมาจากแม่ไปปิกนิกไม่ใช่นะ
ืม <laughs>
<laughs> เกิดมาแบบปกตินี่แหละอืม
อ๋อ โอเค
อ่าใช่ไหมไอ้
<laughs>
ดีดีนะชื่อปิกนิกถ้าเกิดมาในยุคของที่มีเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยสะดวกใช้แบบนี้อาจจะชื่อเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ <laughs>
อ่าเซเว่น <laughs> เอาละค่ะก็อ่ะซูมหน้าเลยนะคะค่ะมาดูนะคะอันนี้เอกอ้นหน้าพี่น้องตระกูลตัวอหน้าเหมือนกันเป๊ะดูจมูกค่ะหันข้างโน้นเดียว
บ้าน
หันข้างโน้น
บ้านบ้านนี้ตอนเด็กๆเขานึกว่าเป็นญาติกับสรพงษ์นะฮะ
จมูกโต
<laughs>
อันนี้ก็ลูกสาวอ่ะเหมือนไหม ลูกสวยกว่า อ่ะอันนั้นลูกเขยแต่ลูกเขยไปไปมามาหน้าเหมือนแม่มากกว่าไหนดูดิหันดิอ้นมาดิอ้นมา อ่ะอ้นไปยืนข้างนู้นน่ะ
เราเหมือนส่วนเกินเลย
เอาละค่ะนะคะ
เฮ้ยมันใช่นะเนี่ย
ค่ะ
มันใช่นะเนี่ย
เอาเป็นว่าเราครอบครัว AEY Auto พร้อมที่จะดูแลลูกค้าทุกท่านดุจดั่งครอบครัวนะคะทุกคนออกมายืนกันหน่อยค่ะ เอาละค่ะวันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัยนะคะก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะจบกันด้วยพาไปชมรถอีกรอบหนึ่งอะ Jingle Bell ป่ะอ้าวไม่ใช่ <laughs> ไหนขอเพลงหน่อยค่ะ
จริง
อิจฉาอิจฉาลูกอิจฉา